สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ วันนี้ผมมาอยู่ในพื้นที่ ตำบลสวนเขื่อนนะครับอำเภอเมืองแพร่จังหวัดแพร่นะครับ ก็มาดูเกษตรกรท่านเลี้ยงวัวอยู่ ใกล้ๆทางขึ้นไปยังหมู่บ้าน นาคูหาบ้านแม่แคมบ้านนาแคมนะครับ เส้นทางนี้ก็จะไปถึง วัด พระธาตุอินแขวนด้วยนะครับ แหล่งท่องเที่ยว ของจังหวัดแพร่แห่งหนึ่งนะครับ นี่ครับ เดี๋ยวมาพูดคุยกับ เกษตรกรที่เลี้ยงวัว ในพื้นที่นี้นะครับ ป่อสวัสดีครับ
สวัสดี
ป่อแนะนำตัวหน่อยครับ
ผมนายสุรศักดิ์แก้วทิพย์
อ๋อป่อสุรศักดิ์แก้วทิพย์นะครับเนาะ
ครับ
ป่ออายุต่อไดแล้วครับ
70 ปีครับ
70 ปีละโอ้ยังแข็งแรงอยู่เนาะครับเนาะ
ครับ ครับครับ
โอ้ป่อเลี้ยงงัวทั้งหมดนี่กี่ตัวครับป่อ
16 ตัว
ตอนนี้มีอยู่ทั้งหมด16 ตัวนะครับ สวยๆนั้นเลยครับท่านผู้ชมครับ ก็จะเป็นวัวไทยใหญ่นะครับ
ไทยใหญ่
เป็นวัวไทยใหญ่แล้วคุณพ่อก็จะเอาลูกผสมบาร์มัน มาเป็นพ่อคุมฝูงด้วยหนึ่งตัวนะครับ คุณพ่อเลี้ยงงัวมานี่กี่ปีแล้วครับ
โอ้10 กว่าปีเหมือนกัน
10 กว่าปี ก็ ครั้งแรกที่พ่อเลี้ยงงัวนี่เริ่มต้นที่กี่ตัวครับพ่อ
สองสามสามตัวนี่จ้ะ
สามตัวเป็นตัวแม่หมดเลยครับ
เออ เออตัวแม่ตอนแรกมานะ
อ๋อป่อซื้อมาหรือว่าได้จะได้มาครับ
ตอนแรกซื้อมา
ซื้อมาครับ สามตัวนี่ประมาณกี่บาทครับ ตอนนั้นครับ
ตะก้อนน่ะ
ครับ
ตะก้อนมันบอกพอไปนะสัก 20,000
20,000นะครับเนาะ10 กว่าปีมานี่นี่ป่อเลี้ยงมานี่ได้ขายผมก็ครับ
เออขายไปเป็นบางส่วน
ขายไปเป็นบางส่วนเนาะ ก็ถ้าตีเป็นตัวเงินแล้วนี่ ได้มาประมาณต่อได้แล้วครับที่ขายงัวนี่
มันหมดได้เก็บเนาะ
ครับ
มันก็ได้ไปโว้
คืนทุนหมดละกาครับ
เออคืนทุนหมดละ
คืนทุนหมดละเนาะ
ครับ
ที่เหลือนี่ก็เป็นกำไรเนาะครับเนาะ
เออกำไรได้นะ
นี่ครับลูก แม่เขาก็จะเป็นไทยใหญ่นะครับ แต่ลูกของเขานี่ก็เป็นหนังหนาหมดแล้วครับ หนังหนาสาใหญ่นี่ครับ ลูกของเขาก็จะเป็นคล้ายๆ ลูกผสมหมดแล้วนะครับ ออกลูกผสมหมดแล้วนะครับ คุณป่อนี่เลี้ยงงัว มานี่10 กว่าปีนี่ถือว่าเป็นอาชีพหลักของคุณป่อเลยล่ะ
อาชีพ
เป็นอาชีพ นอกจากเลี้ยงงัวแล้วป่อเนี่ยอย่างเขา
เนี่ยทำนา
เนี่ยนะ สวนยังได้เงี้ยหรอครับ
สวนบ่ได้ยาก
ทำนากี่ไร่ครับ
ทำนา3 ไร่เดียว
3 ไร่ปีนี้เก็บเกี่ยวเลยนะครับ
ยังบ่ได้เก็บเลยครับ
อ๋อป่อเนี่ยไว้กินเนาะ
เอาไว้กิน
บ่ได้เนี่ยขายเนาะครับเนาะ
บ่ได้ขายกิน
ก็เลี้ยงงัวมานี่10 กว่าปีนี่มันมีปัญหาอุปสรรคก็ครับ มีล้มป่วยเจ็บไข้อย่างก็งัวนี่
บ่มี เบอร์งัวนะ
ครับ
ก็มีพ่องเนาะ
ครับ
เตรียมมันก็ เจ็บตีนพ่องนี่ไง
อ๋อเจ็บตีน
เออ
เป็นโรคเป็นหยังบ่เป็นก็ครับ
มันเป็นโรคอันนึงโรคที่ว่าวันนั้นที่ว่าเป็นตุ่มเนี่ย
อ๋อโรค lumpy skin น่ะนะ
เป็นกำ นะ เป็นได้สองตัววันนั้นนะ
อ๋อของพ่อเป็นสองตัว พ่อได้รักษาโดยวิธีใดครับ
รักษาให้หมอ ไอ้อย่างปศุสัตว์มา
ครับปศุสัตว์มาฉีดยาฉีดยาอย่างเดียวแหละครับ
ฉีดยา ครับฉีดยา
อย่างอื่นพ่อใจการรักษาอย่างอื่นก็
ผมมี
ฉีดยาก็หายเลย
ครับหาย
อ๋อเป็นงัวใหญ่งัวน้อยครับสองตัวนะ
งัวน้อยครับ เป็นงัวน้อย
เป็นงัวน้อยเนาะ
ครับ
ก็คือแสดงว่ากำลังจะเริ่มเป็นมาเยอะเนาะครับเนาะ
บ่เป็นมาเยอะ ช่วงนั้นเขาเป็นกันเยอะเลยเนี่ย
ครับ
มันเลย ติดต่อกันนะ
ครับ คุณป่อเลี้ยงอยู่ในพื้นที่นี่ตลอดใจก่อนครับ
ครับ
บ่ได้เอาไปตั้งนอกเลยครับ
ช่วงแรกต้องไปข้างนอก
ช่วงแรกเอาไปลงนาแหละครับ
ลงนาครับลงนา
แต่ช่วงหน้าฝนหรือว่ากลางภาษาเนี่ยเขาไว้
กลางภาษาเข้ามาไว้ที่เดิม
อ๋อคอกของคุณป่ออยู่ทางใดนี่ครับ
ฮะ
คอกงัวอยู่ทางใดครับ
คอกงัวอยู่โน่นไง
อ๋อ
อยู่รั้วถามเลย
โน่นครับคอกงัวของคุณพ่ออยู่หลังบ้านนู่นครับ
หลังบ้าน
โอ้คอก ก็คอก แบบง่ายๆครับทำแบบง่ายๆมุงด้วยหลังคาสังกะสี
ทางสีมีเตียงไว้ข้างกลาง
ล้อมรอบด้วยนะครับ ล้อมรอบด้วยไม้ไผ่มั่งไม้เศษไม้บ้างนะครับ
ไป
นี่ครับสวนสักตรงนี้ก็คงจะเป็นของคุณพ่อหมดมั้งครับ
ไม่ใช่ คนเขา
อ๋อ
เนี่ยลงไปตามแนวนี่
อ๋อแต่พื้นที่ทุ่งนานี่เป็นของคุณพ่อเนาะครับเนาะ นี่ครับ วัวของคุณพ่อคุ้นคนมากเลยครับ
เออ
<laughs> เนี่ยครับคุณพ่อก็จะ เกี่ยวหญ้าใส่รถ ซาเล้งใช่ไหมครับ
ซาเล้ง
นี่ครับมาใส่พ่อเกี่ยวทุกวันเลยเหรอครับ
ว่าถ้าว่างกับเกียว
อ๋อ
เกียวไม่ได้กินนี่ห้องนี่
ครับใจเคี้ยวเกี่ยวหรือว่าใจเครื่องตัด
เกียวทั้งเทียกับเคียง ถ้ามีนักกับเป้าเคียงไปตัดอีกนะ
อ๋อ ครับ เนี่ยครับ รถซาเล้งของคุณพ่อครับ <laughs> พ่อใจมากี่ปีแล้วรถนี่ครับ
5 ปีไปแล้วก็
คุ้มค่าเนาะครับพ่อ
คุ้มค่า
เนี่ยคุณพ่อใช้ รถ คันนี้มา5 ปีแล้วครับในการไปเกี่ยวหญ้ามาให้วัวครับ พ่อก็ไปเกี่ยวตาม ถนนหรือว่า
นะถนนทอง
ข้างถนนแถวนี้เนาะครับ นอกจากพ่อจะเกี่ยวหญ้าให้งัวแล้วเนี่ยพ่อมีอาหารมีอย่างเสริมมันก็ครับ
อาหารบริเสริม
อ๋อ
อ๋อบริเสริม
บ่ได้ให้อาหารเม็ด
ว่าบ่ได้ให้หยังอะไรอย่างเงี้ยยา
ฝุ่นข้าวโพดอย่างก็บ่มีเนาะ
ข้าวโพดบ่ได้ให้ ยา
แล้วไอ้พวกแกบพวกล้ำนี่ดูครับ
บ่ได้ให้
<laughs> คุณพ่อเลี้ยงด้วย อาหารหยาบก็คือ
ฟาง
ฟางกับหญ้าสดอย่างเดียวนะครับ เดี๋ยวผมจะไปถ่ายดูว่าคุณพ่อให้ดูนะครับ มีแต่ตัวสวยๆทั้งนั้นเลยนะครับ นี่ครับ นี่ครับ สวยๆทั้งนั้นเลยครับก็เป็นลูกผสม ไทยใหญ่บาร์มันหมดแล้วนะครับนี่ครับ นี่ครับ คุณพ่อ เลี้ยงเองมา10 กว่าปีแล้วนะครับ วัวลูกผสมเนี่ยก็เป็นที่นิยมในพื้นที่ แถบจังหวัดแพร่เนี่ยครับเพราะว่า มันเลี้ยงง่ายนะครับเลี้ยงง่ายทนต่อ การเดินเขา เดินดอยนะครับเนี่ยครับ ตัวผู้ตัวนี้ก็เป็นลูกผสมบาร์มันนะครับ นี่ <laughs> ไม่ คงจะตื่นกลัวผมนะครับพูดเสียงดังนะครับ อ๋อ วัวตามคุณพ่อนะครับ คุณพ่อเอารถไอ้ซาเล้งไปไว้ใต้ต้นไม้วัวเดินตามครับผมนึกว่าวัวตื่นกลัวผมนะครับ นี่ครับ มีแต่สวยๆทั้งนั้นเลยนะครับ เดี๋ยวผมจะไปถามคุณพ่อนะครับว่ามี จะเปิดขายบ้างหรือเปล่านะครับ เพราะว่าเห็นมีตัวผู้ก๊อกนะครับอายุประมาณปีกว่าหรือว่าเกือบเกือบปีอยู่หลายตัวเหมือนกันนะครับไม่รู้ว่าคุณพ่อจะแบ่งขายหรือเปล่านะครับ นี่ครับ เป็นแม่ไทยใหญ่ครับ นี่ครับ คุณพ่อก็ เอา หญ้าให้ ไปตามทางเนี่ยครับ คุณพ่อก็ล้อมด้วยลวดนะครับ แล้วก็เอาถุงพลาสติกมัดนะครับเป็นสัญลักษณ์ไว้นะครับก็ได้ปล่อยไฟไว้ก่อนครับ
ปล่อยไฟ
เป็นในแบบไอ้เครื่องหม้
หม้อเป็นหม้อ
อแปลงไฟนะครับเนาะ
หม้อไฟ
อ๋อพ่อครับตอนนี้พ่อมีงัวที่จะเปิดขายเหรอพ่อ
ยังบ่ได้เปิดเลยครับ
อ๋อ
ยัง
คุณพ่อยังไม่ได้เปิดขายนะครับ
งัวยังผอมอยู่เนาะ
<laughs> คุณพ่อบอกว่าวัวยังผอมนะครับแต่ เนื้อหนังของวัวคุณพ่อบางผอมจริงครับแต่เนื้อหนังยังสดนะครับสดทุกตัวนะครับไม่มีทิ้งโครงนะครับนี่อย่างตัวนู้นก็ยังสดอยู่นะครับ พ่อมีงัวม้านอยู่กี่ตัวครับพ่อนี่
เดี๋ยวนี้
ครับ
ไอ้3 ตัวกับ4 ตัวนี่นะ3 ตัวเด้อเนาะ
ครับ
มัน
คุณพ่อว่ามีวัวท้องอยู่ประมาณ 3-4 ตัว น่าจะเป็นตัวนี้ครับ1 ตัวนะครับ
นี่มันเหินจ้างัว
อ๋อ
กูปีมันจะเหินไปไล่กันไปหมดอ่ะ
ครับ
ปีนี้ยัง
ก็ ป่อพันธุ์คุ้มฝูงก็คือเอาตัวนั่นจะก็เป็นตัวผสมนะครับ
ครับ ผสม
อายุประมาณกี่ขวบแล้ว
3 ขวบ
3 ขวบ ฟันสองฟันสามแล้วเนาะเอ้ยฟันสี่แล้วเนาะ ก็ใช้ได้แล้วนะครับ
ใช่
ผสมมาหลาย ยังบ่หันผลงานลูกเขาเตอละ
ยังก็หันเดี๋ยวนี้กำลังเป็นอันเนี้ยผสมกำลังเป็นห้อง
อืม
กำลังหืน
คุณพ่อบอกว่ากำลังจะหัดผสมนะครับ
หัดผสมเนี่ย
ซึ่งผสมได้ประมาณ3-4 ตัวนะครับ ยังไม่ได้เห็นผลงานของเขานะครับ
ยังบ่เห็นเดียว
แล้วก่อนหน้านั้นป่อใจป่อพันธุ์จากจังไรมาผสมครับ
พันหมู่บ้านของเขาเนี่ยเหมือนกันนะ
อ๋อแต่ก่อนป่อบ่มีไอ้ป่อพันธุ์คุ้มฝูงเนาะ
ก็บ่มีมีแต่ก่อนก็ขายไปจะว่านะ
อ๋อ
นี่ก็ขาย
ขายแล้วก็ซื้อตัวใหม่มาแทน
มาเปลี่ยน
ช่วงที่ยังบ่มีเดี๋ยวก็ไปใจของคนอื่น
แจกคนอื่นก่อน
ครับ เอาไอ้งัวป่อพันธุ์คนอื่นมาผสมเนี่ยเปิ้นคิดกล้าก่อในพื้นที่เขานี่
มี ตัว200 300
อ๋อก็บ่แป้งเนาะ
คนเดียวกันนี่แน่
อ๋อก็คิดกล้า200
เลี้ยงเหมือนกัน
300
300 300
ก็งัวพันธุ์ไทยใหญ่ลูกผสมบามันเนี่ยมันเลี้ยงง่ายก็เปล่า
เลี้ยงง่าย เลี้ยงง่าย
เลี้ยงง่ายเนาะถ้าเป็นพันธุ์แต่ก็
เลี้ยงยาก
เลี้ยงยากแหละครับ
หน้าละลาแรงมา มันจะผอม
อ๋อ ช่วงหน้าแล้งนี่คือพวกฟางพวกหญ้าเนี่ยมันบอกใครมีเนาะ
พอใครมีอ่ะนะ
พวกเลือดสูงๆนี่ก็จะ
นั่นนะ
มันก็จะผอมแหละครับ
ผอม
มันบอก
นี่มันอยู่ได้นะงัวเฮาเมียงงัว
อ๋อ
ไทยใหญ่เฮานี่อยู่ได้นี่ เฮาบ่ต้อง มีอาหารอันนี้หมูนี่นะ
ครับ
กินฟางกับหญ้าตลอด
เลี้ยงงัวนี่สบายกว่าป่ะว่า
ก็สบายเหมือนกันนะ
สบายเนาะ
ครับ
ที่มันสบายเพราะว่าป่อชอบด้วยเนาะ
ชอบตัว
ความชอบนี่มันก็เลยเนี่ย อย่างมันก็ดูสบายไปหมดเนาะ
สบายหมด
นี่ครับคุณพ่ออายุ70แล้วนะครับ ก็ยังมาเลี้ยงวัวเกี่ยวหญ้ามาให้วัวทุกวันนะครับพ่อไปเกี่ยววันไหนกี่รถนี่ครับ
รถวันละรถ
วันละรถอ๋อนี่ก็คือจบละวันนี้บ่ได้
จบแล้ว ตอนเย็นก็ไปกินเที่ยงเฮีย
อ๋อตอนเย็นท่านเอาฟางเอาเฟืองให้นะครับ เก็บเฟืองเก็บฟางไว้นะครับ พ่อเฟืองนี่ซื้อเอาหรือว่าเก็บไว้
เอาเก็บไว้
บ่ได้ซื้อเฟืองอัดก้อนอย่างไร
บ่ได้แต่ก่อนได้ซื้อ ปีนี้เฮามาเฮา เกี่ยวเขาแล้วเฮาจะเก็บมาไว้
พ่อของเฟืองของพ่อเองหรือว่าไปโละซื้อของคนอื่นไหม
ของพ่อเอง
อ๋อ
เนี่ยนะที่บ้านน่ะ
ครับ
เขาบอกพ่อก็ซื้อของเขาห้อง
ซื้ออ๋อ ซื้อมาก็คือไปเป็นเฟืองโหบเนาะ
ยังหบ
มาเก็บไว้ใน
เก็บ
โรงเรือนโรงอย่างเอา
รถไปลาก
คุณพ่อเนี่ย มีคนมาช่วยคุณพ่อเลี้ยงก่อนนี่
ผมมีอ่ะ
คนเดียวเลย
เลี้ยงคนเดียว
โอ้ลูกหลานยังก็บ่มานั่นนี่
บ่ได้มา บ่ได้มา เออ
เก่งๆเนี่ยคุณพ่อครับอายุ 70 แล้วครับ เลี้ยงวัว 10 กว่าตัวเนี่ยครับ เลี้ยงเองหมดเลยนะครับ ลูกหลานก็ไม่ให้มายุ่งนะครับ แกดูแลเองได้นะครับ ตอนเช้าก็ไปเกี่ยวหญ้ามาให้วัวรอบหนึ่งนะครับ ตอนเย็นก็เอาฟางมาให้อีกหนึ่งรอบครับ นี่ท่านก็ล้อมรอบบริเวณนี้ไว้นะครับ เป็นพื้นที่ของท่านนะครับ มีกว้างเหมือนกันนะครับ เนื้อที่ก็น่าประมาณสัก 3-4 ไร่ น่าจะ
4 ไร่กว่า
อ๋อ 4 ไร่กว่านะครับ นั่นครับ ท้ายคอกท่านก็จะเอาท่อน้ำ เอาถังน้ำมาไว้นะครับ เอาน้ำใส่ไว้ให้วัวนะครับ ให้วัวตอนตัวไหนหิวก็เดินไปกินนะครับ บางตัวท่านก็ล่ามเชือกไว้นะครับ ก็คงจะกันตอนเอาไว้ในคอกนะครับ เพราะว่าเวลาไปไว้ในคอกก็ต้องผูกนะครับ บางครั้งมันก็จะไปแกล้งกันนะครับ ไปชนกัน ไปถูไถกันตอนกลางคืนนะครับ ถ้าท่านก็คงจะมัดด้วยเสาใช่ครับ
มัดด้วยเสา
ก็เลี้ยงแบบง่ายๆครับ ในคอกวัวก็จะมีเสาอยู่ครับ แต่ละเสาก็จะมี รู้นะครับว่าตัวไหนจะอยู่เสาไหนมันก็จะรู้เองหมดแหละครับ เวลามันเดินเข้าคอกปุ๊บมันก็จะไปอยู่จุดยืนของตัวเองนะครับ ก็นอกจากโรคไอ้ลัมปีสกินที่ผ่านมาเนี่ย โรคบ่มีโรคอย่างอื่นมานั่นเหรอครับ
อย่างอื่นนี่บ่ใครมี
ครับ ปากเปื่อยเท้าเปื่อยอย่างนั้น
เท้าเปื่อยนี่บ่มี
บ่มีเลย ป้อได้ฉีดยาก่อ
ไหน
ฉีดยา
บางปีก็ฉีด เออ
ฉีด บางปีก็ฉีด บางปีก็บ่ได้ฉีด
บ่ได้ฉีด
วัคซีนนี่
ถ้าเป็นเฮาก็จะมาฉีดเอาอีกนะ
อ๋อ ป้อฉีดเองจ้ะก่อ
ฉีดเอง
วัคซีนนี่ป้อไปเอามาจากไหนนี่
ถ้าบ่มีเฮาก็ไปซื้อมา
เอ๊ะ ป้อวัคซีนไอ้โรคปากเปื่อยเท้าเปื่อยนี่เปิ้นแจกฟรีนะ
แจกฟรี เออปศุสัตว์นี่นะ
ครับ ครับ ปศุสัตว์คุณป้อไปขอเลย
ครับ
ไปขอตี้ปศุสัตว์อำเภอนะครับ
ครับ
หื้อหน่ออ่อนปาไปก็ได้
ครับ
เปิ้นแจกฟรีอยู่แล้ว
ครับ
วัคซีนตัวนี้มันบ่เหมือนไอ้วัคซีนโรคลัมปีสกิน
เออ ถูก
อันนั้นน่ะมันก็
ราคามันแพงเนาะ
ราคามันแพงครับ อีกอย่างมันเป็นโรคใหม่ครับ
เออ โรคใหม่
อีกหน่อยถ้ามันมีการระบาดต่อเนื่องอะครับ ผมคิดว่าทางไอ้กรมปศุสัตว์หรือทางปศุสัตว์แบบเปิ้นคงจะอันผลิตวัคซีน หรือไอ้นำเข้าวัคซีนเข้ามาขายให้กับเกษตรกรในราคาที่ถูกเนาะ
เออ
เพราะปีนี้มันใหม่ ต่างคน
เออ นั่นนะ
ต่างคนก็ต่างบ่ฮู้ว่ามันเป็นจะใด
เออ โรคก็บ่ฮู้
<laughs> แม้แต่สัตวแพทย์เองก็ต้องรักษาตามอาการของงัวนะครับแต่ละตัวว่าเป็นแบบใดแบบใด
เออ
คุณพ่อก็โชคดีนะ ปีนี้ แต่ติดลัมปีสกินแค่สองตัวเองนะครับ
สองตัว
เนี่ย วัวของท่านเป็นวัวที่สดมากเลยนะครับ หนังหนาดีนะครับ นี่ตัวนี้ก็หุ่นห้างก็ดีหมดแล้วครับ อยู่ในระดับนี้แหละครับ ถ้าเลือดสูงกว่านี้มาอยู่กับฝูงก็ไม่ค่อยไหวนะครับ ถ้าเลือดประมาณ 50 ถึง 60 กว่าๆ เนี่ยครับ ถึงมาอยู่กับฝูงอย่างเงี้ยครับ เดินคล่องเดินสะดวกนะครับ ถ้าเลือดสูงๆ เดินเชื่องช้าไม่ทันตัวเมียครับ ป้อ งัวจะอี้ บ้านเฮาฮ้องงัวหยังเหรอ
ไหน
งัวปู้เนี่ยเปิ้นฮ้องปู้จะได สีของมันนี่
นี่สี
ครับ ปู้มุก
งัวมุก
อ๋อ งัวมุก งัวมุกเนาะ
มุก ดำเลยเนาะ
ครับ งัวหม้อ งัวหม้อหรืองัวมุกเนาะ
งัวมุก มันต้องเป็นมุก
อ๋อ เป็นมุกเหรอครับ
ตั้งแต่มันมุก
อ๋อ
มน
นี่ครับ
งัวมุก
งัวมุก
เออ
ถ้าเป็นภาษาที่วัวที่เขาเรียกกันก็เป็นโบ๊ทนะครับ วัวโบ๊ทนะครับ น่าจะเรียกว่าโบ๊ทนะครับ แต่ทางเหนือเรียกงัวมุกนะครับ
งัวมุก
นี่ครับ หูดำ ตาดำ ปากดำ แข้งขาดำนะครับ หางดำนะครับ ไข่ดำนะครับ ปลายเครื่องดำนะครับ นี่ ถ้าเป็นภาษาวัวก็เรียกวัวโบ๊ทนะครับ ทางเหนือเรียกวัวมุก งัวมุกนะครับ สมัยก่อนเนี่ยเป็นที่นิยมอย่างมากเลยนะครับ
งัวมุก มาเดี๋ยวนี้มันชอบงัวแดงนะ
ครับ สมัยนี้ก็เปลี่ยนไปเอางัวแดงมา
เออ งัวแดง
ก็แล้วแต่ครับ
แล้วแต่
บางคนก็ชอบแดง บางคนก็ชอบขาว บางคนก็ชอบมุกนะครับ